วันนี้พี่ปลามีคำตอบหลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบแน่นอนแต่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพิ่งเป็นเพจสุขภาพพี่ปลาแล้วเรามาฟังกันเลยโอ้โหอาหารอะไรที่เราควรจะทานสำหรับคนที่อดนอนมากๆมาฟังกันเลยอุ้ยนอนดึกทุกวันเลยพี่ปลานอนจนตาที่จะเป็นหมีแพนด้าแล้วขอบตาคล้ำมากเลยจำเป็นต้องนอนดึกพี่ปลาต้องทำงานร่างกายของเราก็อ่อนเหนื่อยล้าเราจะทานอาหารอะไรดีวันนี้พี่ปลามีคำตอบให้หนึ่งข้าวกล้องและธัญพืชต่างๆโอ้โหข้าวกล้องและธัญพืชต่างๆมันมีประโยชน์อย่างนั้นเหรอแน่นอนมาฟังกันเลยพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่ากาบ้าคือสิ่งที่ร่างกายต้องการจากข้าวกล้องและธัญพืชโดยกาบ้าจะช่วยให้สมองที่ยังมึนๆทำงานได้ดีขึ้นอีกทั้งวิตามินบีที่มีอยู่ในอาหารเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทและก็สมองได้เป็นอย่างดีข้อที่สองเต้าหู้เนื้อปลาไข่ขาวเอาหู้แล้วยังมีอย่างอื่นๆอีกมาฟังกันเลยแน่นอนประเภทที่สองเต้าหู้เนื้อปลาไก่ไข่ขาวไข่แดงและถั่วเหลืองพี่ปลาบอกเลยว่าอาหารเหล่านี้มีโคลีนตัวช่วยสร้างเคมีสมองสารอาหารจำเป็นสำหรับคนนอนดึกเพราะจะช่วยให้สมองที่เหนื่อยล้าจากการนอนไม่พอได้รับสารอาหารไปบำรุงทดแทนเรียกว่าอืมดีมากเลยเนี่ยไปบำรุงทดแทนเคมีสมองธรรมชาติที่ร่างกายไม่มีโอกาสสร้างขึ้นมาเองเพราะเราอดนอนทำให้สมองเกิดความตื่นตัวแม้จะไม่ได้รับการพักผ่อนเรียกว่านอนไม่พอก็ตามเลยมันสุดยอดมากๆถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะบอกว่าเราดูอาหารแต่ละชนิดและเลือกรับประทานอาหารโดยเฉพาะตอนนี้คนต้องทำงานคนต้องเครียดอดนอนกันมากแล้วเรามาดูอาหารประเภทที่สามง่ายๆเลยสามน้ำโอ้โหน้ำเนี่ยเหรอช่วยบำรุงร่างกายของเราและทำให้การที่เราอดนอนเนี่ยสดชื่นขึ้นแน่นอนมีคำตอบน้ำการดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายพี่ปลาบอกเลยว่ามันสำคัญมากเป็นสิ่งที่คนทำมากที่สุดรู้ไหมว่าน้ำจะช่วยให้ปริมาณออกซิเจนในร่างกายเพิ่มขึ้นส่งผลให้เรารู้สึกตื่นโตมากขึ้นเอาและที่สำคัญยิ่งอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยการที่เราจิบน้ำควรจิบระหว่างวันและน้ำเนี่ยถ้าจะให้ดีถ้าใครชอบทานน้ำในอุณหภูมิห้องหรือดื่มน้ำในอุณหภูมิห้องร่างกายเราจะดูดซึมไปไหลเวียนในเลือดได้ง่ายกว่าน้ำเย็นดังนั้นแม้น้ำเย็นจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นแต่ถ้าเราอยากจะให้หายง่วงเร็วๆดื่มน้ำอุณหภูมิปกติพี่ปลาบอกมันยอดเยี่ยมมากๆข้อที่สี่เน้นผักและผลไม้ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าผักและผลไม้มีประโยชน์และที่สำคัญตอนนี้มันมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่อดนอนหรือนอนไม่เพียงพอมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนเลยผักและผลไม้ผักและผลไม้พี่ปาบอกเลยว่ามีปริมาณวิตามินซี และวิตามิน บี อยู่พอสมควร รวมทั้งแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของต่อมไพเนียล เพราะหากเมื่อเรานอนไม่พอขึ้นมาเมื่อไหร่ ต่อมไพเนียลก็จะออกการงอแง โอ้โห เรียกว่าไม่อยากจะทำหน้าที่จนเรารู้สึกงัวเงียตามไปด้วย ดังนั้นอยากปลุกความสดชื่น ผักและน้ำผลไม้สดๆเนี่ย พี่ปามันเป็นตัวที่ยอดเยี่ยมมากๆ ข้อที่ห้า ดื่มช็อกโกแลตแทนชากาแฟ เอ้าทำไมล่ะพี่ปาจริงๆเราถ้าเราดื่มชากาแฟมันกระตุ้นใช่ไหม มันมีเหตุผลเราต้องมาฟัง ถ้าอยากปลุกตัวเองให้ตื่นด้วยคาเฟอีนในกาแฟ พี่ปาบอกเลยว่าเราลองเปลี่ยนมาดื่มดาร์กช็อกโกแลตหรือโกโก้จะดีกว่าไหมเพราะในเครื่องทั้งสองชนิดนี้มีฟลาโวนอยด์ อ่า สารนี้ดีอย่างไรเหรอ กระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น พี่ปลาเลยอยากจะบอกว่าถ้าใครที่ไม่ได้ทานชากาแฟหรือไม่ได้ดื่มชากาแฟ อ่า เปลี่ยนดื่มเป็นโกโก้และก็ดาร์กช็อกโกแลตจะดีมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครอยากจะให้เรามีสุขภาพดี และที่สำคัญไม่อยากติดคาเฟอีน โกโก้ ดาร์กช็อกโกแลตจะเป็นคำตอบที่ดีมากวันนี้ คุณดื่มโกโก้ คุณดื่มดาร์กช็อกโกแลตหรือยัง และที่สำคัญเรารู้เลยว่ามันมีสารที่กระตุ้นทำให้สมองของเราเนี่ยสดชื่นและก็ไม่ใช่คาเฟอีน ข้อถัดมาก็คือข้อที่หก โปรตีน เราต้องทานโปรตีนอย่าให้ขาด โดยเฉพาะในมื้อเช้าและเที่ยง สารอาหารที่ร่างกายควรได้รับต้องจัดหนักโปรตีนจากอาหารประเภทนม โฮลเกรน และวิตามินจากผักผลไม้ให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายมีพลังงานไปใช้ทำกิจกรรมต่างๆระหว่างวัน และให้บรรดาวิตามินและเกลือแร่เข้าไปเสริมทับการทำงานของระบบประสาทและสมองสุดยอดจริงๆเลย ข้อที่เจ็ด น้ำใบบัวบก โอ้โห หลายคนบอกพี่ปลาหนูจะทานใบบัวบกสดๆกับน้ำพริกมันอร่อยมาก น้ำใบบัวบกก็ชอบทาน แต่บางคนบอกไม่ชอบมันมีกลิ่นเหม็นเขียว พี่ปลาบอกมันแล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบหรือไม่ชอบเรามาฟังประโยชน์กัน แน่นอน น้ำใบบัวบกที่ต้องแยกใบบัวบกออกมาอีกข้อ เพราะสรรพคุณของใบบัวบกโดดเด่น จนอยากให้คนนอนน้อยๆได้เห็นชัดๆ โดยเมื่อเรานอนไม่พอ ร่างกายอาจเสี่ยงต่อการอักเสบที่บริเวณต่างๆได้ง่ายขึ้น และใบบัวบกจะช่วยลดความเสี่ยงอาการอักเสบเหล่านี้ ฉะนั้นหากนอนน้อยมาหลายวัน ใบบัวบกคั้นสดๆ เรียกว่าดีมากๆเลย แต่ที่สำคัญมากๆที่ต้องให้ระวังคืออย่าใส่ น้ำเชื่อมหรือน้ำหวานจนมากเกินไป โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูง การที่เราใส่น้ำเชื่อมมากเกินไปก็อาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงได้ และที่สำคัญใบบัวบกมีประโยชน์มากอย่างที่พี่ปลาบอกแล้ว ถ้าเราไม่ชอบน้ำใบบัวบก เราก็เอาใบบัวบกสดๆทานกับน้ำพริกจิ้มกับน้ำพริก อร่อยสุดยอด และที่สำคัญ เวลาที่มีคนทานกับผัดไทยด้วยนะ ผัดไทยจะอร่อยมาก และพี่ปลามีเรื่องเล่า ใบบัวบกเนี่ยหลายคนบอกทานไปแล้วเนี่ยทำให้เราไม่แก่เร็วด้วย เนื่องจากเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราสดชื่นผ่อนคลาย มันก็จะทำให้สุขภาพของเราดีชะลอวัยอืมสุดยอดรู้แค่นี้แล้ว อยากจะรีบหาใบบัวบกมาทานกันเลยใช่ไหม มาฟังต่อเลยค่ะ แล้วอาหารอย่างอื่นมีอะไรอีก มาฟังพร้อมพี่ปลา ข้อที่แปด คือถั่วชนิดต่างๆ ถั่วเป็นพืชที่อุดมไปด้วยโปรตีนและแร่ธาตุค่อนข้างสูง อีกทั้งถั่วยังมีโพแทสเซียม ธาตุที่ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและก็สมอง ในวันที่ร่างกายเราอ่อนล้าเพราะนอนไม่พอ ถั่ว เรียกว่าเป็นของกินเล่นได้ดี แต่ที่สำคัญสำคัญมากๆที่เราต้องระมัดระวังคือ อย่าเคลือบเนย อย่าเคลือบน้ำตาล อย่าเคลือบของหวาน เพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปมากๆ และโดยเฉพาะของเค็ม ถ้าถั่วที่เค็มมากๆ เท่ากับเราเพิ่มโซเดียมในร่างกายจะทำให้เราบวม และก็ไตของเราจะทำงานหนัก เพราะนั้นต้องระวัง และทานถั่วอะไรดีล่ะพี่ปาถั่วนึ่ง อ่า ถั่วนึ่งนี่จะดีมาก และที่สำคัญ การทานของทุกอย่างพี่ปลาเน้นและย้ำเสมอว่าเหรียญมีสองด้าน เราจะไม่ทานอะไรจนมากเกินไป เราจะต้องมีการเว้นช่วงบ้างอ่ะเรามาฟังกันต่อ พี่ปลาอยากจะบอกว่าอาหารที่ควรต้องกินในวันที่นอนไม่พอ เราก็รู้ไปแล้วว่าแปดประเภทนั้นมีอะไรบ้าง และที่สำคัญ ถ้าเราจะบำรุงร่างกายให้ดี เราก็ควรจะเลี่ยงของหวานทุกชนิด เพราะน้ำตาลจากอาหารเหล่านี้จะยิ่งทำให้เรารู้สึกง่วงอ่อนเพลีย และไม่อยากจะลุกไปทำอะไรเลย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถึงตอนนี้ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆ เขียนคำถามในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วพี่ปาจะมาตอบให้ มาดูแลสุขภาพกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา และถ้าใครสนใจทำ YouTube อย่าลืม เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์นำความรู้เหล่านั้นไปใช้ แล้วเรามาลุยพร้อมกับพี่ปลา ลุยพันเอก